นฤบดินทรจินดา เขื่อนห้วยโสมงเป็นจุดเริ่มต้นและเส้นชัยในการแข่งภูมิภาคแห่ง
จะมีงานที่ ส่งเสริมการท่องเที่ยวแล้วก็ดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วทุกสารทิศนะครับมาที่จังหวัดปราจีนบุรีของเรานะครับก็คืองานวิ่งมาราธอนนะครับซึ่งเป็นการวิ่งมาราธอน ที่เกิดจากการร่วมไม้ร่วมมือของทุกภาคส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นภาครัฐนะครับทุกๆหน่วยงานนะครับหลายๆหน่วยงานที่มาในวันนี้นะครับทางไม่ว่าจะเป็นทางโครงการชลประทาน นะของจังหวัดปราจีนบุรีนะครับท่านผอ.วิเชียรนะครับทางท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัด ปราจีนบุรีนะครับท่านผอ.ธราพงษ์ท่านผอ.โจนะครับท่านผอ.วันดีผอ.ทท.สำนักงานนายกซึ่งดูแลรับผิดชอบ
เกี่ยวเนื่องสำหรับและเมื่อสักครู่นะคะ
ทุกท่านและแขกผู้มีเกียรติค่ะในส่วนของการท่องเที่ยวของจังหวัดปราจีนเนี่ยเมื่อนักกีฬาเดินทางมาถึงแล้วค่ะเราจะต้องให้เขาได้ทราบข้อมูลว่าก่อนที่เขาจะมาวิ่งในวันที่ 12 วันที่ 11 จะไปไหนดีนะคะเพราะจริงๆแล้วเส้นทางของการท่องเที่ยวของจังหวัดปราจีนมันมีด้วยกันหลายสายนะคะไม่ว่าจะเป็นสายกินนะคะเราก็ไปกินตามย่านไม่ว่าจะแถวกบินทร์บุรีก็ดีนะคะหรือร้านอาหารร้านคาเฟ่เนี่ยซึ่งมีหลากหลายรวมถึงร้านอาหารซึ่งเป็นเมนูสุขภาพ ซึ่งนักวิ่งนะคะก็จะโหยหาเมนูสุขภาพซึ่งจริงๆแล้วเรามีตั้งหลายร้านนะคะที่เป็นเรื่องของออร์แกนิกแล้วเป็นอาหารที่นักวิ่งเนี่ยจะต้องไปเติมพลังนะคะเช่น ที่ฟาร์มชิลนะคะที่ประจันตคามก็ตามนะคะรวมถึงอูบุนตูอย่างเงี้ยค่ะซึ่งเป็นร้านที่ ในเรื่องของออร์แกนิกแล้วก็สุขภาพเนี่ยเน้นเลยนะคะส่วนสายมูนะคะไม่ว่าจะเป็น อุทยานหลวงปู่สงนะคะรวมถึงวัดโคกอู่ทองนะคะยังมีหลายวัดที่ใกล้ๆกับทางเขื่อนนะคะนักเที่ยวจะสามารถเดินทางท่องเที่ยวได้นะคะรวมถึงถ้าเมื่อยล้าจากการวิ่งเนี่ยเรายังมีสายสุขภาพอีกนะคะเรามีโรงพยาบาลอภัยภูเบศรนะคะซึ่งมี day spa นักเที่ยวสามารถไปผ่อนคลายนะคะไปบำบัดนะคะซึ่งเป็น day spa ที่เทียบกับโรงแรมหรูได้เลยนะคะรวมถึงอนันตปุระหรือสถานที่บำบัดนะคะในเรื่องของจัดกระดูกเราก็มีการรักษานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนักเที่ยวจะเข้ามาเนี่ยได้หลากหลายสายเลยรวมถึงถ้าเกิดว่าเรามาเที่ยวที่นี่แล้วเราอยากขึ้นเขาใหญ่นะคะทางปราจีนบุรีเนี่ยเราขึ้นเขาใหญ่ใกล้มากนะคะแค่20 กว่าโลก็ถึงด่านข้างบนแล้วนะคะเพราะฉะนั้นในการเดินทางเนี่ย ตลอดทางก็มีร้านอาหารที่รองรับนักเที่ยวอยู่แล้วนะคะคาเฟ่เปิดใหม่น่ารักน่ารักนะคะก็ การท่องเที่ยวเองจะหนุนในเรื่องของการจัดทำโปรโมชั่นรองรับในช่วงเดือนกุมภาด้วยนะคะอาจจะเป็น เมนูสุขภาพหรือเกี่ยวกับแคมเปญรักษาสุขภาพนะคะเพื่อให้นักวิ่งที่เดินทางท่องเที่ยวเนี่ยมาแล้วแล้วจะได้ไปทำอะไรต่อนะคะถ้าเกิดว่านักเที่ยวเนี่ยอยากทราบข้อมูลนะคะก็สามารถที่จะ inbox นะคะเข้ามาที่ททท.สำนักงานนครนายกได้เลยเรามีน้องๆแอดมินคอยตอบและให้ความช่วยเหลืออยู่ค่ะ
โอเคขอบพระคุณมากๆ
การันตีความปลอด
ผมก็ไม่เคย เดี๋ยวปีหน้าน่าจะได้กินเยอะเพราะว่าเขาเพิ่งเริ่มปล่อย
ขอเชิญชวนนะครับเพื่อนๆนักวิ่งนะครับ จากทั่วประเทศนะครับ ให้ลองมาวิ่งที่จังหวัดปราจีนบุรีดูนะครับ เพราะว่างานห้วยสมงมาราธอนเนี่ยเป็นงานวิ่งมาราธอนประจำจังหวัดของปราจีนบุรีครับ ครับ
2 3เฮ้ ค้างไว้เลยค่ะค้างไว้เลย
เงินที่ หักค่าใช้จ่ายแล้วนะคะทาง
ครับ เงินในส่วนของการ ดำเนินการนะครับหักค่าใช้จ่ายแล้วนะครับก็จะไปพัฒนาในส่วนของทั้งกาชาดนะครับทั้ง ชมรมแม่บ้านมหาดไทยนะครับแล้วก็ในส่วนของสภาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของจังหวัดปราจีนบุรีนะครับซึ่งเราจะเป็นเจ้าภาพในการจัด งานกิจกรรมประชุมสมาคมท่องเที่ยวของทั่วประเทศนะครับจะมาประชุมที่จังหวัดปราจีนบุรีในช่วงของเดือน พฤษภาคม 2566 ในปีหน้าครับ นั่นนะฮะ
จุดประสงค์ของการจัดงานในครั้งนี้
ดังๆเลยนะครับดังๆ
ครับ งาน ห้วยสมงมาราธอนนะครับถือว่าเป็นการจัดงานฟูลมาราธอนครั้งแรกนะครับที่เกิดจากความร่วมมือของทุกภาคส่วนของจังหวัดปราจีนบุรีนะครับทั้งภาคราชการนะครับภาคเอกชนแล้วก็ภาคส่วนต่างๆนะครับรวมถึงพี่น้องประชาชนชุมชนที่อยู่ในพื้นที่นะครับวัตถุประสงค์หลักๆนะครับก็จะเป็นเรื่องของการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงกีฬาครับซึ่งเป็นเป้าหมายหนึ่งนะครับในการส่งเสริมการท่องเที่ยวตามยุทธศาสตร์ Awaken ปราจีนหรือว่าปลุกปราจีนนะครับซึ่งเป็นยุทธศาสตร์ที่เราจะรวมพลังของทุกภาคส่วนในการที่จะสร้างพลังการท่องเที่ยวนะครับให้เป็นอีกหนึ่งมิติของการพัฒนาเศรษฐกิจของจังหวัดปราจีนบุรีครับ
คั่วไก่ป่ะ
ค่ะ
ตำรวจน้องมาช่วย